สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาแปลกนิดนึงนะครับผมมาวิ่งงานตู้นะครับผมอ่านี่ครับคือแบบตอนนี้นะครับผมเราต้องตีรถเปล่านะครับผมไปขึ้นงานนะฮะนี่ครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมอ่าด้านในนี้ยังไม่มีของนะฮะเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นงานก่อนนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะเอาของเนี่ยไปส่งอยู่ที่ท่าเรือนะครับผมอ่านี่ครับก็เราเอาหัวลากล็อกกี้มานะครับวันนี้แล้วก็มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะตามเสี่ยปาล์มไปแล้วกันนะฮะเพราะว่างานนี้เสี่ยปาล์มเขารับมานะครับผมเราก็ไปไม่ถูกนะฮะก็เลยแบบเออเราต้องไปตามเขาอ่ะทุกคน
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนระบบไฟทั้งเกมเลยอะ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ครับ
อย่าลืมปิดตู้นะครับ
ตอนเข้าหน้าตอนตอนเข้าไปขึ้นของเราต้องเปิดตู้
ใช่ไปถึงหน้างานค่อยเปิดตู้แล้วกันอ่ะใครรู้ทางก็นำก่อนเลยครับผม เสียเกมครับ
ปาล์มจะสอย ปาล์มนึกว่าปาล์มจะสอยหน้ารถผมไปแล้ว
ไปครับผมไปฮะเราต้องตีวงเผื่อด้วยนะนี่คือแบบทางออกจากปั๊มคือแบบค่อนข้างที่จะแคบนะครับผม แคบมากนะฮะ
โชคดีครับที่เราไม่ได้เอา
อ่าพ้นไหม
รถเรารับส่งจากตู้แห้งนะทุกคนนะเกียบไปติดเครื่องเย็นเครื่องเครื่องทำอ่าเครื่องไฟฟ้านะทุกคนนะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เครื่องปั่นไฟอ่ะ
ตู้ตู้ปั่นไฟ
ตู้ปั่นไฟเออนั่นแหละทุกคน ไป
โอ้ตรงนี้คือแบบเราจะตีวงพ้นหรือเปล่าอ่ะเกม
ตรงไปก็ได้นะปาล์มเนี่ย
เลี้ยงยากฟังอ่ะมันเลี้ยงยากปะ
ไปโค้ง ผมรอดอยู่แล้วนี่
ไอ้ขูดขูดป้ายนิดนึงครับผมขูดป้ายนิดนึงนะครับผม
ฝาดนิดหน่อย
โอ้โหแล้วทางโอ้เขาไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
โอ้ย
ปีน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 
กดผิดกดผิดกดผิดติดยูโรทักมาเมื่อวานนี่มันเหมือนไปก่อนทางมันต้องกดตัว F กับยูโรทักอ่ะ เออ
โอ้ทางแคบมากเลยว่ะแล้วเขาไปไม่รอเราเลยนะครับผม รอป้ายไปนิดหน่อยนะฮะไม่เป็นไร
เราปาล์มเขานำนะทุกคนนะเราไม่เราไม่เกี่ยว
ไปครับผม นี่อันนี้ก็แบบอยู่อีกอ่าอีกเมืองหนึ่งนะครับผมอีกแมปหนึ่งนะฮะเป็นแมปใหม่นะครับผมก็เคยเล่นหลายรอบแล้วแหละนะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรหรอกนะทุกคนนะ
เราก็เล่นบ่อยแล้วนะพี่
<laughs> เออเราเล่นบ่อยแล้วอ่ะจะบอกว่าแบบใหม่มันก็แบบไม่คืออ่ะทุกคน
ไม่คือลือทุกคนนะไม่คือ
อ่าไม่ไม่คือลือนะครับผมไม่คือลือนะฮะ ไปครับผมค่อยๆไปแล้วกันนะฮะ
ก็ ไปดีกว่าเดี๋ยวถ้าเราขนของเสร็จถ้าเราไปลงของแล้วเราปลดตัวลูกไว้เปล่าพี่หรือว่ายังไงหรือว่าหรือว่าเราเอาของลงแล้วเขามาขึ้นใหม่
เฮ้ยเรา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 เอาของลงเหรอเนาะเพราะว่าหางเป็นหางเราไง
มัน
เราเอาหางไปรับจ้างนะนี่
มันก็มี มันมันมันก็มี
อันนี้ไปท่าเรืออันนี้ไปท่าเรือไม่ใช่ไป
มันก็มีแบบว่ายังไงมันก็มีแบบว่าที่เปิดปลดลูกให้เขาไปส่งผลในประเทศเขาต่อนะพี่
ใช่แต่ว่านี่เราไปส่งท่าเรือไงเราต้องแบบเอาของลงที่ท่าเรือในโกดังอ่ะมันจะมีมันจะมีโกดังอยู่ที่ท่าเรือเกม
งั้นก็แปลว่า งั้นปลดตู้ออกง่ายสุดนะพี่
โอ้ <laughs> เกมปลดตู้เลยเหรอ
<laughs> ใช่พี่เอาตู้เอาตู้ลงเอารถเอารถเอารถไอ้ยกยกลงเอา ง่ายกว่าไง
อ่ะจัดไปครับผม จัดไปครับจัดไปครับผม
ยังไม่ถึงเลยเหรอ ทำไมโอ้โหดอยภูเขาพวกนี้เป็นดอยหัวโล้นนะเนี่ยใครมาตัดไม้ นิสัยไม่ดีเลย
ไม่จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันจะมีสลักชื่อไว้อยู่นะไอ้ภูเขารูปเมื่อกี้อ่ะ
ใช่กูแต่จะมีชื่อนะ
ไม้คนหล่อแล้วก็ แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็อะไรอีกไม่รู้อ่ะนิดนึงอ่ะ
ใช่
ข้างๆอ่ะ
ปาล์มปาล์มหมีอะทุกคนนะ
<laughs>
ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นชื่อตัวเอง
อ้าว อ้าวรู้ได้ไงอ่ะแสดงว่าโอ้ปาล์มเองใส่ร้ายพี่ ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ
ถ้าถึง
เนี่ยด้านหน้า
โอ้โห
ก่อนได้
ด้านหน้านี่ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่
พี่ไอ้ฟาร์มไก่มันอยู่ฟาร์มไก่มันอยู่ข้างบนเลยนะ
ใช่โอ้ยมันก็โอ้มันก็อยู่ไกลเป็นธรรมดาแหม
อ่า ไป
โอ้ดันเขาครับผมดีนะที่เป็นรถเปล่านะถ้าใส่ของหนักมานี่ งามไส้นะครับผม
โอ้ตอนนี้รถผมงั้นแสดงว่ารถตอนนี้ผมก็ หนักนะเนี่ยผมก็มีของหนักอยู่ประจำตัวนี่
อะไรอะ
ปาล์มเร็วๆโอ้ยรถพี่คันเร่งค้างไอ้เหี้ย
ไปแล้วครับผมแซงไปแล้วครับจังหวะนี้ครับผมมาดิโอ้โอ้ทางโค้งทางโค้งแม่
ไม่ให้แซง
เจอเจอเจอล็อกกี้สายดันไปครับผมเป็นไงฮะ
ไม่ให้แซง
แม่อย่าอย่ากระตุ้นนะครับผมบอกเลยล็อกกี้เรามันแรงนะครับผมปั๊มสายนะครับรุ่นปั๊มสายนะฮะ อะไรอะอะไรอะเอาอีกแล้วเสียเกม
เฮ้ย เออ
เอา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 
แหม
อะไรครับคุณได้เกมคุณควรไปนอนนะครับตอนนี้
<laughs> พี่เกียรติขับตามถนนไง ทางลัดให้เข้าเราก็เข้าอะทุกคนนะ
แค่นี้ก็เอาอะ
มาเราถึงแล้ว
เบรกนะ
<laughs> อ่าถึงแล้วครับผมถึงแล้วเอ้ยอย่าอย่าเบรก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 
เออ
โอ้โหเปิดตู้แบบ โคตรไว เอ้ยเราเราต้องขึ้นทีละคันไหมอ่ะแล้วเราก็ช่วยกันขึ้นอ่ะคนหนึ่งรอเรียงคนหนึ่งรอยกขึ้นอ่ะ
ได้
เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ
ได้ ได้ครับได้
โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ช่วยกันขึ้นนะครับผมทีละคันทีละคันฮะคนหนึ่งก็รอเรียงนะครับผม คนหนึ่งก็รอยกมาให้นะฮะ นี่ของเราพร้อมแล้วนะครับผมโอ้ยโอ้ย เอ้ยพี่จะจอดตรงไหนรอวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปจอดหน้าโรงงานรอแล้วกันนะเพราะว่าด้านในไม่มีที่จอดรู้สึกว่า
โทรเข้ามาที่ผมเลยพี่ทางช่องผมอะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
พี่ไม้ขึ้นตาช่างมาของพี่
มันอ้อมได้ไหม
อ้อมได้
โอเคครับผม อ่ะวนรถไปไปมามานะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นตาช่างก่อนนะฮะ
เออ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลยพี่กันเลย
โอเคครับ โรงงานค่อนข้างที่จะแคบนะครับผม
อ่าเรา
พ้นไหมนี่
ของ
อ่าพ้นอยู่ครับผมพ้นอยู่นะฮะ โอเคกี่ตันครับเนี่ยรถเรารถเปล่าเดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยสิ ตาช่างใช้ได้หรือเปล่า
ขึ้นของดีกว่า
อะไรวะตาช่างพังแน่เลย ไม่ขึ้นน้ำหนัก
เอ้า
โอ้มีรถแบบว่ามารอขึ้นงานด้วยเหมือนกันนะครับผมมีหัวลากนะฮะด้านในหลายคันเลยนะครับผมน่าจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับ
ใช่ครับเขาน่าจะไปคนละที่กับเราเลยอะชัวร์เลย
เออไอปาล์มอยู่ไหนวะ
ปาล์มอยู่ข้างนอกพี่ปาล์มอยู่ข้างนอก ปาล์ม
ปาล์มปาล์มบนรถไปแล้วเหรอ
ปาล์ม
จอดอยู่จอด
อ่าขอจอดด้วยคนครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันขึ้นงานก่อนนะฮะทุกคน โอ้ ไปครับผม ไหนไหนมีมีคนรอเรียงยัง ใครใครรอเรียงเฮ้ไอปาล์มรอเรียงเย็ดเข้
เฮ้ยเอ้ย
เอ่อ ไปครับผมช่วยกันยกนะฮะทุกคนนะ
โยนเข้ามานะพี่โยนเข้ามาเลยโอ้ยผม
เฮ้ยทำไมตู้มันสั่นวะ
ผมผมจะผมจับผิดผมไปยกตู้เฉยเลย <laughs>
นี่
ใจเย็นนะผมผมติดผมติด คนคนเลี้ยงติดคนเลี้ยงติด
อ๋อ ติดไหมติดไหม
โอเค
โอเค อ่าดันไปครับผมดันไปครับ
โอ้ยเวียนหัว
ส่งออกนอกนะครับผมใส่ใส่เรือไปนะฮะอันนี้
เวียนหัวเลย
อ่าเสียเกมครับติดเสียเกมอ่าเดี๋ยวให้เสียเกมยกก่อน
ครับ อ๋อติดผมเหรอ อ๋อ
อ๋อไม่ใช่อ๋อเกมเกมอยู่บนรถเหรอ
ครับ ใช่พี่
อ้าว พี่นึกว่าไอ้ปาล์ม
<laughs>
อ่าเต็มเต็มยังครับอ๋อ <laughs> ทำไมเกมทำอะไร
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่ใกล้จะเต็มแล้วแป๊บนึงนะ เอ้ยทำไมโอ
เอาเอาเอาตู้ตู้ตู้
้
เดี๋ยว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 ตู้ตู้เกมไปจับโดนตู้อ่ะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้มันเอาไม่ได้เอาแล้วต้องดันเข้าโยนเข้าไปเลยโยนเข้าไปเลยต้องโยนเข้าต้องโยนเข้าพี่
นี่นี่นี่ เอ้าทำไมมันเป็นแนวขวางวะ
อือไป
โอ้ยซ้อนสองเลยเหรอ
ไม่ไม่ซ้อนพี่มันมันขวางละมันกี่ไก่เฉยพี่ อือเข้าไป
ไอ้อาจัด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 
ขึ้นไปเลี้ยงเองนะเดี๋ยว
เปิ้ง
เข้าไปเอาดีกว่าเพราะว่าเวียนหัวมาก ไม่ไหวไม่ไหว
อ่าโอเค ใส่ไปแค่นี้เนาะโอ้รัดเรียบร้อยครับผมนะขั้นต่อไปมาเลยครับผม จริงๆแล้วเราแบบว่าต้องใช้โฟล์ลิฟต์ตักขึ้นนะทุกคนนะถ้าเอาแบบสมจริงเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็แบบพอยกได้อยู่
ยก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 ดีไหมยก
อ่าอ่ายกยก <laughs>
ต่างกัน
โอ้โหตู้เสียปาล์มคือแบบเป็นตู้ยาวนะครับผมยาวกว่าของเราอีกนะฮะ
แล้วมาจอดทำไมตรงนี้นี่จอดขวางถนนอยู่
ออกไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ด้านขวา
<laughs> แล้วได้เลี้ยวเลี้ยวขวาเหรอโอเค
เอาติดเอา
เอาถอยมาเลยครับ ถอยมาเลยครับผมถอยมาเลยครับผมอ่าโล่งครับโล่งโล่งตรงครับตรงอย่างเดียวครับตรงตรงตรง ตรงมีครับผมตรงมีครับพอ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  stop stop เออนั่นแหละ
ข้างหน้ามี barrier นะผมบอกก่อน
สวย
โยนมาเลย
เอ้ยเอ้ยไอ้ปั๊มไอ้ปั๊มปั๊มลงได้ติด ปึ้งโอ้โหเอ้ยขึ้นขึ้นไปเรียงไหม อ่า
ชิบหาย
อ่าปาล์มรอปาล์มรอเรียงนะเดี๋ยวพี่ดีดเข้าไปให้เลยนะ
เวียนหัวนะบอกก่อนปาล์ม
เอาเอ้ยปาล์มคว่ำแล้วว่ะปาล์ม
ถ้า ถ้าเองอยู่หลังถ้าเองอยู่หลังกล่องอ่ะมันจะปิดยากมากเว้ย
ผมไปยกหางหลายรอบแล้ว
เอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมอย่าเพิ่ง รู้สึกว่าคุณศักดิ์ชัยจะติดปัญหานิดนึงนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยปาล์มปาล์มติดเอ้ยไม่ใช่เองเองยกผิด
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมอย่าเพิ่ง <laughs> ปาล์มเรียนไม่ทัน นี่
โอ้โหเขาไม่เขาไม่มืออาชีพเลยอ่ะทุกคน
อ่านี่
ผมติดอยู่เนี่ยลงรถก่อน
ก็บอกแล้วว่าให้ออกมาข้างนอกก่อน
เออ
ถ้าถ้า
นี่เอา นี่นี่มันต้องคนนึงโยนขึ้นคนนึงก็โดดลงปุ๊บแล้วก็รอเรียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะประมาณนั้นนะถ้าอยู่ในรถอะมันจะติด
นี่โหกล่องกล่องตะแคงว่ะเย็ดเข้
อยากรู้ว่ามันติดยังไงปาล์ม นี่เดี๋ยวให้พี่ไม้เป็นตัวอย่างนี่
นี่ไหน
<laughs>
ไม่ติดอะโถ อะไรเนี่ยโอ้แล้วยัดมาทำไมเนี่ย
มันติดไม่ติด
มัน มันมันก็ทำอะไรพี่ไม่ได้อยู่แล้วโถ คนมันมือโปรครับทำอะไรมันก็รุ่งนะฮะทุกคน แหมยัดใหญ่เลยนะ โอ้พาพากันพากันยัดใหญ่เลยนะดูดูดูไอตัวข้างหลังนั้นรีบรีบวิ่งมาเลย
ไม่
แหม
รีบไงพี่งานรีบไงเดี๋ยวเขาจะรอนะ
รีบอะไร โถมามามา
เฮ้ยโอ้
โอ้ เอาเอาเอาจับสองขาเลยเอาใจเย็นใจเย็นทีละอันครับผม
เบียดกัน
เอาโอ้โหโยนมาเลยเหรอ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันรีบรีบโยนมาเนี่ยติดเลยเห็นไหมแล้วโถ
เออ
เพื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่อุตส่าห์ทำสถิติแบบว่าไม่ไม่จับโดนหางแล้วเนี่ย
สู้ครับผม
แน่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 โยนมาอีกแล้ว
เอาอีกอันเดียวพอแล้ว
เอ้ นี่
นี่เสร็จแล้ว
เฮ้ย อีกอันหนึ่งก็ได้อีก
อ่าอีกอันหนึ่งเอาใส่ใส่เลยใส่เลย โอ้ยแค่
นะ
เอ้ยน่าน่าจะหมดพอดีว่ะรถพี่อ่ะ เออขอพี่พอดีแหละ
อ่าปาล์มรัดด้วย
อ่ารัดรัดด้วยครับผมโอเคครับ อ่า ล็อกเลยครับผม ล็อกตู้ให้เขาก่อนนี่โอเคไปครับผม ไปเลยครับ ไปครับผมถึงคิวแบบสุดหล่อของเราแล้วนะครับผมไปฮะ
สักชัยโลจิสติก
จากแคโลจิสติกครับผม
ศักดิ์ชัยโลจิสติกก็มานะฮะ อ่าเดี๋ยวเราถอยรถก่อนนะครับ
โอ้
ใครเนี่ยใครเนี่ยอยู่หน้ารถพี่ดี
ไปปาล์ม
มันถูกนะผมขับรถอยู
อ่า พอไหมครับ
เลยมาเลยมาเลยไม่อีกไม่อีกไม่อีก โอ้ พอแล้ว
โอเค อ่าเปิดตู้ก่อนครับผมเปิดตู้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับผมมา เดี๋ยวเราเอาขึ้นรถก่อนนะครับผมของเราของเราของเราเหลือแค่ไม่กี่ก้อนเองว่ะ
ไม่กี่รางพี่ไม่กี่ราง
เฮ้ยอย่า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 
เดี๋ยวผมไปหามาให้แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปหามาให้
ไม่ไม่ไม่เอาไว้เอาไว้นั่นแหละตอนนั้นอ่ะมันเป็นของเสียอย่าอย่า
<laughs> มีของเสียด้วย
ไม่ไม่ของโอ้โหแล้วใครยัดมันใส่วะเนี่ยอย่าเพิ่งดีโอ้โห
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
อะไรเนี่ย
เออพี่ไปจับไปจับตู้พี่ไปจับตู้
ดูดิ ไม่อย่าอย่าเพิ่งยัดดิเออเอาออกก่อน นี่
พี่
เนี่ย อีกแล้ว
พี่ ไม่พี่ตรงนั้นมันหมุนได้มันหมุนได้มันหมุนได้พี่หมุนได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่หมุนได้อะพอว่าดิไอเดี๋ยวยัดมาเนี่ยเอาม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 าเยอะมาเลยสวย เออเนี่ยทีละก้อนแบบนี้แหละเออดีดี
อือ
ต้องรีบหันดูก่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวโยนมาดัดควางเอ๊ะไม่ใช่ดิเออดักทางเรานะครับผม
อ่ะ แป๊บนึงนะพี่เอาปาล์มเอามาจากไหนวะน่ะ
เฮ้ยช้าว่ะเย็ดเข้
เอ้ย
<laughs> แปลแปลว่าของเสียเขามาเอ้าอันนี้มาจากไหนนี่ มาเหมือนพี่เอ้าเหมือนเอ้ย เอ้า
ตู้รู้
ตู้หลุดเอ้าตู้หลุด
ลืมล็อก ลืมล็อกตู้
อะไรอ่ะโอ้แล้วมันล็อกตู้ได้ด้วยเหรอ
มันล็อกได้พี่มันล็อกได้โอ้พี่ละ
โอ้ โอ้เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนเย็ดเข้
ได้ ได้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 
โอ้ยเรียกอย่างดี <laughs> ตู้หลุดเลย ความสมจริงความสมจริงล่องลอยไปในอากาศแล้วเย็ดเข้
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บล็อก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 ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะต้นนะต้นเดี๋ยวพี่หมุนแป๊บนึง
อะไรวะเย็ดเย็ดเข้
นี่นี่ ใจเย็นใจเย็นเอาเอาเลยได้แล้วป่ะให้
ไหนมันมันล็อกตู้ยังไงทีนี้
ล็อกแล้วล็อกแล้วพี่ตอนนี้ล็อกแล้ว
ใช่เหรอเย็ดเข้โอ้โหความสมจริงล่องลอยไปในอากาศเย็ดเข้ของเย็ดเข้อยู่คนละลายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงใหม่แป๊บนึง แหมคนคนยัดดีก็รีบจริงๆเลย เออ โอ้เย็ดเข้ว่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปมาพี่เรียงของเรียงของเรียงของไว้ก่อนพี่
เย็ดเข้ตู้หลุดหลุดได้ไงวะเย็ดเข้ ใช่อะไรเนี่ย อุ้ยพี่พี่อุตส่าห์เรียงอย่างสวยเลยว่ะ
มาผม มามามาโอ้พี่ก็เลี้ยงได้อยู่เด้อพี่
อ่านี่ได้อยู่ได้อยู่โอเค แน่
เออผมโยนเข้าไปแล้วผมโยนไปแล้วผมโยนเข้าไปแล้ว
สวยสวยสวย
ใกล้หมดแล้วพี่
โอเคครับผม
เออ
นะครับโยนมาเลยครับเย็ดเข้เมื่อกี้ตู้หลุด
อีกสามวันพี่สามวันสามวัน
<laughs> จะรั่วเหรอเย็ดเข้ อ่าครับผม อ้าว อ่า
สองอัน อึ๊บไป อีกหนึ่งอันพี่อีกหนึ่งอันไปแล้ว
เออจับ
พี่ไม้ไปจับตู้ทำไมอะ <laughs>
ไม่แล้วประเด็นใครอันเนี้ย
ตายแล้วมาครับผมอ่ะพี่อันสุดท้ายดันเข้าไปแล้วป่ะ
เน่เดี๋ยวติดเลยเนี่ยเดี๋ยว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 เก็บออกก่อนดีโยนโยนไปเลย เอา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  เอา อะไรเนี่ยโอ้โห เนาะความสมจริง
โอ้แต่จะวางยาวโอ้โหพี่ไม้ไปจับตู้ทำไมอ่ะ
อะไร
โอ้โหโอ้สาบปวดตัวลูกไว้ <laughs> ตายแล้วเดี๋ยวเราใส่ตัวลูกให้ใหม่พี่แป๊บนึงนะพี่
อ้าวแล้วตัวแล้วทำไมมันหลุดอย่างเงี้ย
ผมผมผมจะวางยานิดหน่อยโอ้
แน่ <laughs> บาปกรรม
โอ้ ผมก็โอ้
บาปกรรมได้ใส่เองเลย
โอ้โห
บาปกรรม <laughs> อ่า
ไม่ไปทำไมโอ้โหสาบวางยาเนี่ย
บาปกรรมนะครับผม
โอ้โห
อ่าโอเคเสร็จแล้ว ฮันเน่ อ่าปิดตู้ก่อนนะครับผมปิดตู้ก่อนฮะ
มาพี่ ล็อกด้วยนะพี่ล็อกสลิงด้วยนะ
มันล็อกยังไงอ่ะ
ตัว L
ใครไม่ใครไม่รู้จะมาวางยาผมอะครับแต่ผมไม่ได้แดกครับผม
เดี๋ยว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  อ๋ออ๋อ ตัว L ใช่ไหมอ๋อนี่ไงเออสวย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  ไปครับผมเดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่ท่าเรือกันเลยดีกว่านะครับผมเสียเวลาขึ้นงานแบบนานแล้วนะฮะสามคันนะครับผม เขาไปเขาไปกันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
พี่พี่ ไม่ออกตัวเองพี่
โอเคตามทันอยู่นะครับผมไปเลยฮะทุกคน go to ท่าเรือยูไนเต็ดนะครับผมอ๋อไม่ใช่นะฮะท่าเรือเฉยๆ
เอารถผมเหยียบไปคืนแล้ว
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนคุณปู่ดันนะครับตอนนี้อย่านะครับผม
เมื่อกี้คันเร่งหลุดเฉยเลย
โอ้โหคันเร่งหลุด
เออไปเหยียบเบรกแทนคันเร่งอะพี่เมื่อกี้
อุ้ยดูครับคุณปู่ของเราคือแบบปั๊มสายนะครับผมล็อกกี้เรานะฮะ ตามตีนครับผมบอกเลยว่าคันเร่งตามตีนนะฮะแรงมาก
ไปปาล์มทำความเร็วปาล์มเร็วเร็วเอาเอาทำอะไรเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้เขาเรียกว่าทิ้งเหรอทิ้งทิ้งจังหวะเอาปาล์ม ไป มาเป็นขบวนนะทุกคนนะ
ตู้บริษัทเดียวกันนะครับผม โอ้โหจี้ตูดใหญ่เลยเลย เสือเกม
เอ
นั่นไงชิมาแล้ว
อ ปาล์มเบรกทำไมอ่ะ
ว่าแล้วต้องชนตูด
เขาเรียกว่าสายดูดนี่ดูดดูดประหยัดน้ำมันพี่พี่
สายดูดอ่ะดูดทุกคลิปเลย
กระบะกระบะที่เขาทำงานนี่ประหยัดน้ำมันนะผม
อ้าวเกมเกมเป็นไรอ่ะเมื่อกี้
นี่เขาเรียกว่า warm up พี่ warm up
เดี๋ยว เป็นบทที่แหมมันจะทำ
เออ
โอ้นู่นนู่นครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคนท่าเรือของเราอยู่ไกลๆนู่นนะฮะที่มันมีทะเลนะครับผม
ปั๊บ
เกมอย่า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 
อ่ะ
อย่า
เราชนอยู่เหรอ
ไม่ชนมั้งดันมาอย่างเร็วอ่ะ
ดูตู้อยู่
<laughs> ไม่ชนมั้ง <laughs> ก็สวัสดีครับ
<laughs> ป้ามจะเบรกทำไม
แล้วเลี้ยวไม่เบรกเหรอ
อ่า
เอาเลี้ยวเหรอ
ก่อนจะเลี้ยว
ไม่เห็นไฟเลี้ยว ไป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 
ดีๆนะครับ
อ่าขับดีๆนะ
เบรกด้วยนะ
เออไอทางนี้ทางประวัติศาสตร์แล้วนี่หว่าพี่
ไหนนี่เหรอ
ขึ้นขึ้นไม่เคยได้นี่
เบรกเบรกเบรก
โอ้โหดูทุกคนโคตรชันนะฮะทุกคนตรงนี้ ชันมากครับผม แม่ชันจริงๆนะครับ
อ้า
อ่ะ โหต้องค่อยๆลงนะครับ
อ้าวไอ้ป้า ไอ้ปั๊มชนป้าย
ต้องต้องค่อยๆลงนะครับผมนี่
พี่ไม้ยังพี่ไม้เขายังค่อยๆอยู่ในปั๊ม เรารอดดักกันไปแล้วอ่ะ เองตลอด
โอ้ถ้าแข่งจริงๆนี้โอ้คุณปู่เรานี่ชนะแน่นอนครับ
โอ้ผมไหวชิวอะนะตอนนี้พี่ไม้ก็ตามผมยังไม่ทันเลยอะ ไหวดีกว่า ไป
เราคิดว่าเราต้องแบบสอยป้ายนั่นไงว่าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่ไม้พี่ไม้รีบมาโอ๊ยอะไรอ่ะโอ๊ยดอยนั้นทำไมใครทำใครทำกับดอยแบบนั้นอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะทุกคนนะเราดูแต่หน้ารถเราอยู่นะทุกคนนะ
<laughs> ดูดูดูมันจะมีตัวหนังสือเขียนบอกอะว่าใครเขียนอยู่อะเขาสลักเป็นจารึกเป็นไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูไง มันจะมีชื่อเขียนอยู่อะ
พี่ไม้อ่ะพี่ไม้เขียน อ้าวผมชน
อ้าวโอ้ยโอ้ยไปก่อนนะครับผมโอ้ยโอ้ย
เออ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 
แล้ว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 มาตามด่าพี่ต่อ เอาไปก่อนเลย
แล้วก็สอยดาบพี่ไม้ต่อ
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลย นั่นไง ปั๊มไอ้ปั๊มดู ไอ้ปั๊มดูดิ
วุ่นวายวุ่นวาย
เดี๋ยวแค่ค่าเที่ยวค่าค่าค่าเที่ยวหมื่นหนึ่งค่าซ่อมบ้านเขานี่ประมาณสองแสนอ่ะดูทรงละ
ไม่ก็ขายซากเลยขายซาก
ซื้อใหม่
ขาย <laughs> ขายซากเลยอะ <laughs> ดูทรงละ
โอ้ยคันเร่งค้างคันเร่งค้าง อุ้ยอะไรสนามอะไรอ่ะโอ้ไม่ใช่สนาม
เอาอย่าเข้มีตำรวจด้วยอ่ะ
รู้สึกแกเนียหล่อเกินคันนี้ทุกคนอยากขับจังเลย
ดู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 คนขับ
เรียกว่า
ไหนเราลงเราลองลงเราเราลองลงไปขับดูหน่อยทุกคน
เกมดูคนขับดิ แหมชิวจังเลยนะ แหม
ไอ้ปาล์มมันกำลังไอ้ปาล์มกำลังตีโค้งพี่เป็นชั่วโมงกว่าจะไปได้
โอ้ดูดิคนคนขับคนขับพุงโคตรใหญ่เลยทุกคนนี่ระหว่างรอยปั๊ม
วะ อะไรอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เกมเกมมาดูเกมมาดูคนขับ
โค้งไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อิ่มตังอ่ะผมผมเลย
เดี๋ยวแค่ดูดิ คนอ้วนเลย
ไอ้กดซับบี้โหคอคอดำปีเลยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
มีใครขัดบ้างไหมเนี่ย
โอ้ตรงนี้ทำไมมันแคบจังเลยอ่ะ
นี่ผมมาได้
โอ้เรียบร้อยครับเหยียบฟุตบาทนะฮะทุกคน
ไม่เป็นไรครับผม
มาดูกันนะครับผม
ฟุตบาทเขาทำมาจากไวเบเนียมพี่
เราจะ เลี้ยวพ้นหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันนะฮะ อ่ามีโยกนิดหน่อยครับผม
ไปปามไปเลย
มันก็ต้องปีนอยู่แล้วแหละ ยังไงยังไงมันก็ต้องปีนฟุตบาทอะทำไงได้เนาะ
แค่ทางแค่ทางเล็กแค่นี้เขาไว้ให้หกล้อวิ่งพี่
เออเราแค่เอารถพ่วงรถโอ้โหเทเลอร์สิบแปดล้อมาวิ่งเลยอะ
ปาล์มถอยมา ปาล์มขับชน โอ้โหปาล์มทำอะไรเนี่ย
เกมจน มีไหมเมื่อกี้โดนไหม
อ่ะล็อกเองชนก่อนเนี่ย
<laughs>
ปาล์มชนก่อนแล้วมาพูดความผิดให้ผมอ่ะ
โอ้นี่คือทางไปท่าเรือใช่ไหม
ใช่พี่เราเลี้ยวซ้ายต่อ
โอ้ โหนี่ครับผม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เราถึงเราถึงทางเข้าท่าเรือแล้วนะครับ
เลี้ยวขวาพี่เลี้ยวขวา
โอเคครับผม
นี่
เฮ้ยแค่ติดอะไรอ่ะ อ่า มาแล้วครับผม สินค้าหาหาโกดังเลย
โอ้ ไอ้ปามันเบรกกันไปแจ้งผมอ่ะโอ้โห
ปามปามไปไปท่าเรือเลยปาม
อีกเดี๋ยวพี่แกล้งนะบอกเลยดิ <laughs>
ชั่งน้ำหนักเหรอ
ใช่พี่ชั่งน้ำหนัก
ตาช่างเน่าเย็ดเข้
โอ้ แต่ช่างใช้งานไม่ได้หรอกจริงๆนะ ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาชั่งหรอกตามปามาเฉยๆอะ <laughs> เอาไว้ตรงไหนปาล์มตรงตรงไหน
เดี๋ยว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 
โกดังนี่เหรอ
ไปไปท่าท่าเรือปามท่าเรือ
ปาล์มขับชนเลยอ่ะ
เล็กเล็กเล็ก หน้าเก็บ
เฮ้ยท่าเรือไปทางไหนวะ นี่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 มาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ต้องออก ใช่ต้องออกทางฝั่งซ้ายนู่น
ไม่เคยมา
นี่
ไปอีกไปอีกไปอีก
โอ้นู่นนู่นนู่นโกดังโกดังข้างในเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวชนอีกแล้ว
เนี่ยอยู่ท่าทางเชื่อม
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ นี่
พี่ดูนะพี่ดูว่า ไปส่งของเสร็จแล้ว
ไหน
อะไรอ่ะ <laughs> อะไร
ส่งของเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะคุณว่าเกม
ส่งของเสร็จแล้ว
เกมเอาของลงไง
อ๋อผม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 มาส่งให้ตู้เฉยๆพี่เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวมันจะมีเครนใหญ่เครนใหญ่มายกใส่รถสิบล้อคันอื่นต่อพี่ ไม่เอาขึ้นใส่เรือ
ถอยรถก่อน
เรามาท่าเรือก็เราก็ต้องเอาของเราลงแบบนี้พี่มันจะเป็นเครนแล้วมันมาต่อกันเป็นชั้น
ไม่ถ้าถ้าในชีวิตจริงเขาไม่ได้ลงแบบเกมนะ
ๆเออ ทุกคนไป
ไอ้ยิงพูดเหมือนไม่รู้
เราตีเปล่าเราพี่ไม้เขาเลยครับทุกคน
เอ๊ะมาถึงแล้วเว้ย
ตู้เปล่าครับผม
เอ๊ะไหนปาล์ม นี่สินค้ายังอยู่โอเคไหมเนี่ยโอเค เกมถ้าเกมไม่เอาลงก็มามาช่วยพี่ได้นะ <laughs> ดีกว่าดีกว่าอยู่เฉยๆ
โอ้ ขอขอตู้ผมลงไหมเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวมันจะมีเครนใหญ่นู่นตรงนู่นน่ะมันมาเอาพี่
เอ้ยเขียนใหญ่ยัดเค
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง
เครนไหนมันจะมาเอาตรงนี้อ่ะคว่ำเลย เครนไหนมันจะ
ไหนคว่ำตรงไหนขอร้อง
เขียนไหน
นี่
ยังรั่ว จะรั่ว
เออ
เฮ้ยทำไมมันลอยอ่ะโอ้กระจุยเลยยัดเค เอาของลงก่อนนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่คิดว่าพี่น่าจะไปดันแบบมาจากด้านหน้าเลยดีไหมนี่ ได้ไหมวะ ไม่ได้วะ
ต่อไปนี้เราก็รอครับรอช่วงรอปีใหม่ครับทุกคนนะ ตอนนี้งานเราเสร็จแล้ว
เอาของลงก่อนนะครับผม เอ๊ะปาจะใช้สูตรแบบว่าถอยเบรก รู้เลย
เออ
ไม่ออก
ไม่ออกโถ
ปาล์มอยากให้มันออกป่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้อง
ดูนะดูนะ เอ่อ ฮึบ แป๊บนึงนะ ฮึบ
อย่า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 
ฮึบ ออกมาออกมา ฮะ ออกมา
เอาเอาลงเลยเอาลงทั้งตู้เลย ผมไปหางป่าเลย
อ่ากดคิว
<laughs>
กดตะคิวกดตะคิวกดตะคิวล็อกลูกล็อกลูก
ไม่ก่อนแล้วไปแล้ว เอาลงเลยเอาลงเลยเอาตู้ลงเลย
โอ้ปลา จอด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 
เฮ้ยอีกอีกอีกสามตู้ของพี่อีกสามตู้จะเสร็จแล้ว
อ่าลงแล้ว
แม่
โล่ง
อีกสามตู้เอ๊ะอีกสามกล่อง
แต่จริงๆเอาลงเนี่ยเอาลงแบบนี้ก็ได้เนี่ยเอาลงแบบนี้ปุ๊บโยนเข้าไปแบบนี้
อีกสามกล่องอีกสามกล่อง
เออเข้าไปแบบนี้
เอ๊ะอีกกล่องนึง เอากล่องสุดท้ายแล้วนะครับผม ฮึบโอเค
ไป
อ่าทุกคนอ่าเรียบร้อยเลยครับผมเดี๋ยวเราปิดตู้ก่อนนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาไปไหนกันละ ปาล์มอยู่ไหนนี่
ไปท่าเรือพี่มันขับวน
โอ้โห อยู่ไหนบ้านไหนนะไอ้ปาล์มอยู่ไหนนี่อ๋อโน่นโน่นโน่นแอบอยู่หลังๆแบบกองขี้เลื่อยนะครับผมอ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมเราแบบว่าเอากล่องมาส่งที่ท่าเรือนะครับเตรียมตัวจะ ออกประเทศนอกนะครับผมไม่รู้ว่าด้านในนี่คืออะไรนะทุกคนแล้วดูไปดูมามันก็เหมือนแบบเออเหมือนบ้องนะทุกคนอ๋อไม่ใช่นะครับก็เหมือนอะไรสักอย่างได้แหละนะทุกคนนะ
เออ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้พวกเราด้วยละกันนะฮะทุกคนนะฝากช่องน้อยเกมฝากช่องศักดิ์ชัยด้วยละกันนะครับผมก็ไปกดติดตามกันได้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
ไม้พี่ต่อไม้